สวัสดีครับพ่อพ่อกับบูบูชแนลอีสานบุกเบิกตอนนี้ยามต้องยามลีครับ
นั่นน่ะชุมนึงอยู่กับครูเห็นไหมนะจับ
หลังจากฟ้าเปิดฟ้ามัวมืดมาพุ่นภาพบรรยากาศได้ปูได้ปลาได้ปลาเข็งได้บักหอยเชอรี่
ปูจะปูแม่มึงเนี่ย
พุ่น พระเอกช่องสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องบอยนี่อิทธิพลเทพนาครับ
จ้า
ลูกชายเจ้าของช่องอุปคือชัยแนลพุ่นภาพบรรยากาศ
เอาไปดีทั้งกล้องดีทั้งกล้อง
น้ำกำลังไหลงามๆครับตอนนี้พุ่นนะ ปาดหู
คุณเอาปลาไปใกล้ๆคุณ
หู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 
ให้เพิ่นเบิ่งน้ำ
ปาดพี่น้องครับทั้งปูทั้งปลาทั้งปลาเข็งบักหอยเชอรี่ปลาดุกปลาคอปลานิ่น
เอา
ปลาซิว เฮ็ดสมปลาน้อยปลาทั่ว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 
ปลาคอเขาว่าปลาช่อนบ่แม่นบ่ได้ช่อนเห็นเลยนี่
เออปลา
เขาว่าปลาช่อนนี่
ปลาซ่อนบ่แม่นปลาซ่อน
เห็นเห็นเลยบ่แม่นปลาช่อน
เออให้เห็นเส้นบ่แม่นปลาซ่อน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำกำลังมาปลากำลังลง ปลาทั่ว
เท้าขึ้นคิ้ว
โพดพ่อบักหม้อบักแตงบ่แม่นบักหม้อบักแตงปลาคอปลาช่อนบ่แม่นปลาช่อน
คิ้ว คิ้ว
ให้เห็นเห็นปลาเข็งปลาคอเอ้ย
เอาไปไป
ฟ้าฝนฟ้าหัวพาปลาเข็งอันฟ้าพาหัวปลาเข็ง น้ำก็ลง
หยุดหยุด
มันนี่เขาละพายุมันหยุดอหย่างมันเข้าอหย่างคน
ปลาซ่อนบ่ได้ซ่อนพี่น้องพี่
เออปลาช่อนบ่ได้ช่อน
ให้เพิ่นเบิ่งน้ำแน่ใกล้ๆ
ปลาทั่วพี่น้องครับพ่อพ่อก็บูเชียวอีสานบุเบิกตอนนี้สดสดร้อนๆเลย เขาก็งาม
เพิ่นจะเหลียมาเฮ็ดงาน
น้ำก็ไหล
มาเฮ็ดงานพอดี
ไปยังแหละมาแต่เห็นงานพอดีครับตอนนี้
ไปย่างขึ้นไปดู
เอ้ย
พอดีพี่น้อง
ปัดทั่วปัดทั่ว
สดๆไปย่าง
ที่ได้ไปหมกละพระเอกช่องจังหน่อยก็สิล้ำให้พี่น้องฟัง
ย่าง ย่างก่อนย่างก่อน
เขาอิหยังก็ล้ำให้พี่น้องจักก่อนกันนะ ล้ำให้พี่น้องจักก่อนกันนะเร็วๆเข้าขึ้นหน้าปลาขึ้นลีฝนตกสิล่าแล้ว
เกี่ยวเขาค่อยนางนองลูกของทวินหาเขาเลี้ยงเต็มในนากะบ่มีกลัวยานเอ
มาฐานมาฐาน
ย ห้อยตะวันสิมาช่วยใจหนหวยยังบ่อยู่ขาดแม่หนูคือจังบ้ามองดูฟ้าจังแม่นงามเอ้ย
เอ้ ย
ย้ำเจ้าหัวออกงามใจพี่สิเศร้าหยุดสวบสายตาแม่น้องนุชบ่าวพี่ชายสิเป็น บ่าว หันมาขอนางลาหันมาขอนางลาเสียวเพียงโอ้ยโอ้ยบ่นอโอน หลงรักคุณตั้งแต่เริ่มแรกพอออออออยากเห็นหน้า บ่อยากนี้อยากเห็นหน้าบ่อยากนี้สาวคนไข้โอ้โอ้ยโอ้ยหนอโอ้ยหนอโอ้ยพี่น้องไปกินก้อยปลา
ว่ากันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พบพ่อกับผู้พิจารณาอีสานบุกเบิกไผเข้ามารับชมให้อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มายามตรงครับสวัสดีครับ
ไปไป ไป